หน้าที่ของอสมกับรพสตที่ทำงานร่วมกันนะครับก็เป็นบทบาทของการดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนในชุมชนในละแวกนะครับก็จะมีอยู่ สี่เรื่องหลักๆนะครับก็คือส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูนะครับทีนี้อสมเองเนี่ยเป็นจิตอาสาที่อยู่ในละแวกอยู่ในชุมชนนะครับเขาก็จะต้องทำงานร่วมกับเราซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่จำกัดไม่สามารถที่จะลงไปดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงก็ต้องมีอาสาสมัครที่เป็นอสมนะครับเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับเพราะฉะนั้นอสมเองจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่จะมาช่วยในการทำงานให้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ทันเหตุการณ์มากขึ้นนั่นก็คือเรามีแอปพลิเคชันอสมออนไลน์ครับโดยการ ทำงานร่วมกันระหว่างบริษัท AIS กับทางรพสตนะครับแล้วก็ชมรมอสมร่วมกันว่าเราอยากจะมีแอปพลิเคชันตัวนี้ช่วยเป็นเครื่องมือในการทำงานให้พวกเราสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นแล้วก็ เที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้น
ตั้งแต่มีแอป AIS มาให้อสมพวกเราใช้นะครับความสะดวกสบาย การใช้งานตรงนี้ ทำให้พวกเราย่นระยะเวลาการทำงานได้เร็วขึ้นประหยัดเวลานะครับแล้วข้อมูลตรงกันเพราะข้อมูลส่วนกลางมายังไงเราจะรับทราบเหมือนกันหมด
แม่จะสื่อสารไปถึงทั้งบ้านเหนือหรือว่าในอสมสามสิบสองคนนี่รู้หมด เพราะว่าใช้แอปตัวนี้จ้ะ โทรบอกกันแม่ไม่ต้องปั่นจักรยานไปเหมือนเก่า
เราสามารถที่จะรู้เร็วรู้ไวครับเอ่อคือ เวลามีงานอะไรนะครับเอ่อรพสต เขาจะผอนะครับ จะส่งรายงานมา เราก็สามารถที่จะดูได้อย่างทันท่วงทีเลยครับ อย่างเช่นมีโรคระบาดไข้เลือดออกหรือว่าเป็นอะไรนะครับ เราก็ จะได้เข้าไปควบคุมโรคได้อย่างทันท่วงทีครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท AIS ที่เห็นความสำคัญของอาสาสมัครกลุ่มนี้ก็คืออสมที่เขาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนโดยมีแอปพลิเคชันที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้อสมทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับต้องขอบคุณบริษัท AIS ครับ